สวัสดีครับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่เป็นบรรยากาศมองจากหน้าต่างโรงแรม ดิสนีย์ฮอลลีวูดนะครับ ที่ฮ่องกงนะครับดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงก็ ดิสนีย์ฮอลลีวูด hotel นะครับอันนี้เป็นมุมของ อ่าว Discovery Bay ครับ บนเกาะลันเตานะฮะ ด้านนี้ก็ ทางนี้ยังเป็นเกาะลันเตาอยู่นะครับแล้วก็ส่วนทาง นี้จะเป็นเกาะแก่งต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยทางนี้เนี่ยก็จะเป็น ทะเลจีนใต้นะครับ ลงไปทาง เวียดนามทางอะไรเงี้ยยาวไปนู่นนะ ตรงนี้จะอยู่อีกฟากมุม ของเกาะฮ่องกงนะครับของฮ่องกงเนี่ยจะต้องไปทางด้านซ้ายนู่นนะครับ นี่ก็ยังเช้าอยู่นะครับยังไม่มีใครตื่นเลย นะฮะ ด้านล่างก็มีร้านอาหารนะฮะ ส่วนใหญ่คนที่มาพักเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่มาเที่ยว ดิสนีย์แลนด์นะครับ เป็นครอบครัวลูกๆอะไรเงี้ย ฟ้าวันนี้ค่อนข้างจะครึ้มหน่อย เมื่อวานฟ้าใสนะฮะวันนี้นะอากาศเย็นลง มาฮ่องกงก็เผื่ออากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ โอ้มีเรือเฟอร์รี่ครับ เรือเฟอร์รี่ผมไม่แน่ใจว่าไปไหนเนี่ย ภาพไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ กล้องคงงงกระจกนะครับซูมมากไม่ได้ อาจจะไปเกาะที่ไหนสักแห่งนะ เพราะของ ดิสนีย์ฮ่องกงเนี่ย เขาก็สร้างท่าเฟอร์รี่ไว้เหมือนกันในแผนที่ก็มี แต่ว่าไม่ ถาม ไกด์แล้วเขาบอกว่าไม่ได้ใช้งานนะครับ กำลังหายลับไปด้านนู้นครับ ก็บรรยากาศยามเช้าที่ Discovery Bay ครับผม ฮ่องกง แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยการเดินทางมาฝากกันนะครับ สำหรับคนที่ อาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนนะฮะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ครับผม สวัสดีครับ